เมื่อคราวนี้นะครับกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยนะฮะ ใช้เป็นหลักฐานครับในการฟ้องร้องบริษัทประกันภัยหรือผู้รับประกันภัยได้นะครับ เพราะหน้าที่ของบริษัทประกันภัยหรือผู้รับประกันภัยเนี่ยจะต้องส่งมอบกรมธรรม์ประกันภัย เพราะ กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยเป็นเอกสารหลักฐานว่าได้มีการ ปฏิบัติการชำระหนี้กัน พูดง่ายๆก็คือบริษัทประกันภัยจะต้องจ่ายถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นตามที่ระบุในกรมธรรม์แต่ถ้าไม่ส่งให้กับผู้ซื้อประกันหรือผู้เอาประกันภัยนะครับผู้เอาประกันภัยหรือผู้ซื้อประกันนะครับมีสิทธิ์เรียกให้รีบส่งมอบหรือยกเลิกสัญญาประกันภัย นะครับหรือจะเรียกค่าเสียหายได้เลยนะครับ ทั้งสามกรณีนะฮะ ถ้าบริษัทประกันภัยหรือตัวแทนไม่ส่งมอบกรมธรรม์ประกันภัยเมื่อซื้อไปแล้วเขาไม่ยอมส่งกรมธรรม์ประกันภัยมานะครับ จำไว้นะครับผู้ซื้อประกันภัยหรือผู้เอาประกันภัยนะครับมีสิทธิ์สามอย่าง นะครับประการแรกนะครับประการแรกก็คือ แจ้งให้เขารีบส่งมอบกรมธรรม์ประการที่สอง โทษสถานเบาหน่อยก็แจ้งให้เขารีบส่งกรมธรรม์ประการที่สองก็คือ ยกเลิกสัญญาประกันภัย ประการที่สามเรียกค่าเสียหายได้ นะครับเพราะฉะนั้น สัญญากรมธรรม์ประกันภัยเป็นสิ่งที่สำคัญนะเป็นเอกสารที่สำคัญนะครับเวลาคุณซื้อประกันภัยจะต้อง พูดง่ายๆคือต้องถามหากรมธรรม์ประกันภัยต้องเร่งและเป็นหน้าที่ของบริษัทประกันภัยหรือตัวแทนประกันภัยที่จะต้องรีบส่งมอบกรมธรรม์ประกันภัย นะครับโดยไม่ชักช้าเลย นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิทธิ์ของเราครับที่เราต้องรู้เมื่อซื้อประกันแล้วนะครับ และ นะครับกรมธรรม์ประกันภัยจะต้องมีการลงลายมือชื่อของ ผู้รับประกันภัยหรือ บริษัทประกันภัยด้วย นะครับจึงจะเป็นเอกสารที่สมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับกรมธรรม์แล้วตรวจสอบกรมธรรม์อย่างละเอียด ด้วยนะครับว่ามีเนื้อหาสาระครบหรือเปล่าถ้าไม่ครบรีบแจ้งผู้รับประกันภัยหรือบริษัทประกันภัยให้แก้ไขโดยด่วน และต้องรีบส่งกลับมาให้เราโดยเร็วด้วย